โอ้ยฟังจำ นี่เผ็ด
จ้ำ จ้ำจังไดเนาะ จ้ำหาน้ำ เป็นได มาจูบปะหนึ่ง
ว้าว ไหลลัวไหลลัว อ้าว สิกินผีผ่วนบอกไก่นี่
พอสูง
ส้มด้วนบ่ทันสุกง่อม อันสุกง่อมกับนกกินกระแตกิน นี่
เฮ้ย มันบ่แม่นของเด็กน้อยกินกาแฟได้จั่งใด
แม่บ่กินบ่แม่
รับ
นี่ล่ะพ่อจะกินแจ่วเด้อลูก เผ็ด นั่งดีๆ สวัสดีกล้องก่อน สวัสดีกล้องก่อน สวัสดีครับ จ้า จ้า ไปหาบักผีผ่วนมาครับผม นี่ เดี๋ยวสิกินแจ่วโซ่จักหน่อย เดี๋ยวมา มา นี่มา เอา ที่มึงดู
โอ้ เจ้าพ่วงเดียวก็พอแล้ว เอาไปไว้ก่อน
แกะเปลือกออก เด็กน้อยสมัยใหม่มันจะกินบักผีผ่วนบ่เป็น ก็จ้ำแจ่วจังซี่ แซ่บแซ่บแซ่บ
มาดำหน้ามา มันไม่ควรมันออกเนาะ
อยู่หน้ามีน้ำบ่เนี่ยมา
มีอยู่ มีอยู่ในกลางๆ เป็นน้ำโน่นยังมุ้ย มันจะหยาบ
ตรงไหนไปฝนเนาะ เด้อครับเด้อ นี่แก้วบักผีผ่วนนำบ่าวกึ่มครับผม มันก็สิกินบักผีผ่วนเป็นอยู่บ่ไก่นี่
โอ้ย กินเป็น
<laughs>
แต่ยากมัน
แต่แม่ใหญ่ซิมแน่ แม่ใหญ่น้ำลายแตกละ
เปรี้ยว
เปรี้ยวบ่ลูก
เปรี้ยว
จริง
อ้า ว้าวหืมเหรอ
เปรี้ยว
ว่าเปรี้ยว
หืม อันนี้ว่าไก่กินตำกล้องพ่อลูก
ไก่ ไก่ตามพ่อ
ไก่ตำกล้องพ่อ
เปรี้ยวหวานหวาน
พ่อได้ไก่ตามพ่อ
อืม
ไก่ตามพ่อไก่
ไก่ตามพ่อ
พ่อไก่ตามพ่อ
ไก่มันสิตามกล้องพ่อ
พ่อ
มาอีกแล้ว
พ่อ
ยังจังสอบบุญไหวแต่ว่าเกาะไก่เหรอ สิต้มมึงเด้อ มื้อแลงเด้อ
มันเห็นแดงๆ ว่าหยังแล้ว สับไปเลย
มันลักตับของเจ้าบ่ เอาไง
มาแล้ว
อีหล่ากินบ่เป็น เด็กน้อยเกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่รู้จักกินดอกผีผ่วน
คนก็บ่ฮู้จักเนาะ
เขาป่าหมากอีหยังสิว่าล่ะเนาะ
แม่นหยังบูแดงๆ
หมากไก่เบื่อว่าอีกละ
นี่เขาเอิ้นอีหยัง
เขาเอิ้นกาแฟแบบนี้ส่งไป ส่งกาแฟไปด้วย
เขาเอิ้นกาแฟ
อ้าว อันนี้คือมันน้อย
เขาเอิ้น
นั่นน่ะ
เขาเอิ้นกาแฟ
เจ้าให้มันน้อยเลยบ่ นี่นอนยามใดบ่เกือบเที่ยงแล้ววะ พระจีของเพศยัง
มาใหม่กินกล้วย อันที่มัน
เขาเอิ้นกาแฟ
เห็นคนกินหยังบ่ได้หยังวะ ไก่
เคย
คือคัก ผลไม้ป่าหายาก 1 ใน 10 ของผลไม้ป่าหายากครับผม
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเด้
จับปะ สมปะ <laughs> ส้มบ่ลูก มึงหน่วยม่วงๆมันมีหนอนนะเบิ่งดีๆเวลาแกะเบิ่ง
บิดาแกเบิ่งจ้ะ บิดา
โซ่กล้องดูลูกเดี๋ยวโซ่กล้องดู เออมาดูกันโซ่กล้องดูเออ
เปรี้ยว
เดี๋ยววะ
นั่นเราไทยเลยทีนี้ ไปโรงเรียนเราไทยเป็นเรื่องแบบ
ผู้ผ้าออกได้เหรอ
เปรี้ยว เปรี้ยว
อย่าไปแกล้งเขาอย่างนี้นะ ไปไว้ไว้กินเอง
เข้าห้องน้ำก่อน
มันเข้าห้องน้ำ เร็ว กินน้อยนึงหรือมาเข้าห้องน้ำเร็ว ไม่ได้นั่นว่ามื้อเช้า
งอมๆ ปิดอก
บิดา
เป็นไงกินข้าวเที่ยงไหมไงมื้อนี้ เป็นไง
เออวันนี้
จำตัวมาหุ้งอีกแล้ว แม่
บอกให้ป้าไปเอากุ้ง
ไม่ยังกินข้าวเที่ยงมื้อนี้
ในตู้เย็นรู้จักปะ
โอ้โหมีอยู่ตู้เย็น
โอ้มันจะ เอา
เอ้ยไอ้กินจำมังหุ้งอยู่เห็นปะ เห็นปะ
นี่ตอนตามบอก
ตู้เย็นแม่เอามาอีกขึ้น
ใช่ไหม
แก่น
มังหุ้งบ่
เอา
นี่ปูดองเนาะ นี่ปูดองไหม
พ่อ ขอกินอันนี้เด้อ
เออเออกินเลย
ทำไมมันก็
เดี๋ยวจะกินยั่วๆพี่น้องท่านผู้ชมรับหนึ่งโปมๆให้น้ำลายแตกน้ำ
บอกมองกับปัน
กินแบบยั่วๆ
หนัง
ฟาง ฟาง แล้วเราเอางูมาปอกลูก เอางูมา ตำส้มเที่ยงกินเที่ยง ไม่ใช่จะกินตำส้มอีกแล้ว ครับผม ตำแจ่วเผ็ดๆ นี่ อ้าว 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 ดื้ออีหลีไก่อะ
พวกแม่นเป้านี่ คือบ่เก็บขวดบะ พวกซ่อมมือน่ะ
เก็บขวดด้วย
แล้วตั้งอยู่หนทางรถเขา
มันจะแซ่บ ทำนี่ละ เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย คุยจ่ายยัง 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 เออ เก่งๆ ลูก
หมากผีผ่วนก็กิน
เอาปอกเปลือกทั้งลูกเลยเด้อ
เอามา เอามาปอกเปลือกลูก
เอามาเก้ เอามาเก้
เอาดิ นั่น